โดนไหม น่าโดนจริงๆนะครับ เฮ้ย ไม่โดน อะไรวะ มันหันออกนอกครับ ยิงแล้วมันหันออกไปอย่างนี้ มันไม่ลงตรงนะมันน่าจะไหลไปครับ เพราะว่าผมยิงยิงตัดตัดตรงลงแบบนี้มันไม่โดนนะครับ จริงๆมันน่าโดนมากนะครับเมื่อกี้ ถ้าถ้ามันลงดิ่งลงไปนะครับ แต่ว่าดูแล้วมันน่าจะ มันน่าจะ ลง ไม่ดิ่งครับ มันน่าจะ เลื้อยไปต่อ ก็เลยไม่โดนนะครับ ตอนนี้ขึ้นสวย ขึ้นสวยมากครับ ขึ้นน่าโดนมาก แต่ว่า เนี่ย มัน มันไม่หัน มาทางเรานะครับ มันหันออก ขึ้นแล้วมันหันออกไปข้างนอกนะครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้สวาย สวาย สวายครับโอ้ยเชี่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 ย อุ้ย แสบมือครับ เฮ้ยกระบอกหลุดมือ กระบอกหลุดมือครับทุกคน แสบมือเลย มือไหม้เลยครับ โอ้โห โอ้โห สวายเนี่ยเป็นอะไรที่ขาดง่ายมากเลยนะครับ เวลา ยิงโดนแล้วมันจะชอบ ขาด ต้องค่อยๆเล่นนะครับ ตั้งแต่ยิงมาเนี่ย ยิงโดนส่วนใหญ่จะจะหลุด เนื้อจะฉีกทิ้งนะครับ ต้องค่อยๆเล่นครับเนี่ยครับเห็นตัวแล้วครับ ถ้ามันสู้ก็คือต้องปล่อยนะครับ พยายามไม่ดึงสวนครับ นี่ครับโอ้โห สวยอยู่ครับ อุ้ยนั่นไง ขาดแล้ว ว่าแล้ว โอ้โห เนี่ยครับ โอ้โห มือไหม้เลยครับดู โอ้โห เหมือนเนื้อมันฉีกง่ายหนังมันฉีกง่ายครับ โอ้โห ตัวสวยเลยครับเมื่อกี้น่าจะมีเจ็ดโลเจ็ดแปดโลได้ครับเมื่อกี้ โอ้โหแสบมือครับดู อุตส่าห์ค่อยๆเล่นแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมยิงสวายมาเนี่ย ส่วนใหญ่เลยยิงโดนแล้วจะขาด เนื้อฉีกครับถ้าไม่โดนแบบ ถ้าไม่โดนแบบโดนหัวหรือว่าโดน จุดสำคัญโดนตรงกลางจริงๆครับ ส่วนใหญ่เนื้อจะฉีกเนี่ยครับ โอ้โห แล้วตัวใหญ่ด้วยครับไม่ใช่ปลาไม่ใช่สวายไซส์เล็กนะครับดูมือไหม้เลยครับ ทำกระบอกหลุดมือครับเมื่อกี้ โอ้โห นี่ครับ เอ็ม โฟร์ ครับตัวนี้สองพัน ยิงปลาผุดครับ เสียดายครับ เดี๋ยวดูกันใหม่ครับ เสียดาย โอ้ย อุตส่าห์ อุตส่าห์ค่อยๆเล่นนะครับ อุตส่าห์ค่อยๆเล่นกะว่าไม่ให้เนื้อมันฉีก ฉีกจนได้นะครับ โอ้ยแสบ เนี่ยครับมือไหม้เลยครับทุก ตรงนี้ก็ไหม้ครับเนี่ย เสียดาย อุ้ยไปแล้ว อุ้ยไปแล้ว โดนแล้วครับ กระบอกหลุดมือ สองครั้งแล้วครับวันนี้กระบอกหลุดมือ โอ้โหไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ไม่สู้แรงนะครับอันตรายเพราะว่า สวายหลุดไปแล้วตัวหนึ่ง ใจเย็นๆครับตัวนี้ ไม่อยากเล่นแรงนะครับ โดนสวายก็หลุดไปแล้วทีหนึ่ง <laughs> ค่อยๆเล่นดีกว่า เนี่ยเนี่ยใช้ได้ครับตัวนี้ ดูสิโดนยังไง หน้าซ้ำหรือเปล่า จะเข้าป่าแล้วครับ เนี่ยครับเข้าป่าแล้วครับ เข้าใต้ดอกกระเฉดแล้วครับ โอ้โห ไม่เป็นไร เข้าไปเลย ขอแค่อย่ามีตอก็พอ เนี่ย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  ค่อยๆเล่นครับ ไม่รู้ว่าโดนยังไงนะครับ ต้องค่อยๆก่อน ผมทำพลาดไปแล้วครั้งหนึ่ง <laughs> ขนาดว่า เล่นเบาๆแล้วนะครับตัว สวายเนี่ย ยังพลาด ตรงนี้ต้องใจเย็นๆครับ มามาอยู่ตรงนี้ โอ้โห มีไซส์นะเนี่ย ใช้ได้นะเนี่ย ไม่ใหญ่ครับ อุ้ยติดนิดเดียวเองครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันตรายอันตราย ติดนิดเดียว โอ้เข้าดีอยู่ครับเนี่ยครับ เข้าดีอยู่โอเค อ่า ดูครับ ดูในน้ำเหมือนจะตัวเล็ก โผล่ขึ้นมาเหมือนตัวไม่ใหญ่นะครับดู เนี่ยครับ ดูความยาวนะครับ ความยาวเท่ากับพันท้ายปืนเลยนะครับ พันท้ายปืนเนี่ย ประมาณแปดสิบเซนนะครับ ถึงหัวนะครับเลยพันท้ายปืนอีกครับยาวกว่าพันท้ายปืนอีก ตัวนี้ครับ สองพันครับตัวนี้ สองพันได้ครบชุดนะครับได้ roller ด้วยนะครับตัวนี้ รุ่นใหม่นะครับ เอ็ม โฟร์ นะครับตัวนี้ใครสนใจ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับตัวนี้เป็นราง เค วัน นะครับไก Easy Lock สแตนเลส ปีกค้างคาวสแตนเลสใส่ roller ให้นะครับตัวนี้ น้ำหนักเบานะครับสำหรับยิงปลาผุดยกยิงเร็วนะครับตัวนี้ ยิงดีมากครับ ออกแบบพันท้ายมาอ่า ได้แรงบันดาลใจมาจากท้าย เอ็ม โฟร์ นะครับ แต่ว่าเราเสริมตรงนี้เพื่อความแข็งแรงนะครับแล้วก็ น้ำหนักเบามากๆนะครับเหมาะกับการยิงเร็วนะครับ วันนี้โดนสวายไปมือไหม้เลยครับดู ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสี่โลห้าโลได้นะครับเดี๋ยวไปชั่งที่บ้านนะครับ ผมว่ายังไงก็ไม่ต่ำ ไม่ต่ำกว่า สี่ห้าแน่นอนมีแน่นอนครับ ห้าโล นะครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวหาวิธีปลดลูกดอกก่อนครับ ครับผลงานวันนี้นะครับตัวนี้ตัวทรง เอ็ม โฟร์ นะครับตัวเป็นตัวทรงใหม่นะครับตัวงานยิงเร็วนะครับตัวนี้ท้ายจะเบานะครับท้ายจะเบา ยิงเร็วนะครับตัวนี้ให้ทั้งชุด ให้ roller ไปด้วยนะครับในราคา สองพัน นะครับเป็นงานไม้ประดู่นะครับประกบคู่กับชุดราง เค วัน นะครับไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับทุกแบบทุกรุ่นทุกราคานะครับระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพรุ่นนี้นะครับแถมให้ roller ไปเลยนะครับแถม roller ให้นะครับเอาไม่เอาบอกได้นะครับราคา สองพัน เท่าเดิมนะครับ แถมให้นะครับ ท่อพร้อมสาย พี อี ลูกดอกหนึ่งลูกนะครับตามตัวอย่างที่เห็นเลยนะครับอุปกรณ์สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ มาดูปลากันครับวันนี้ปลา อ่า วันนี้ยิงไปสองนะครับยิง อ่าไม่ได้ยิงเยอะนะครับ วันนี้ยิงปลากายไปสองตัวนะครับสองตัวสามยิงไปสองสามทีนะครับปลากาย นะครับ ก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ยิงสวายไปตัวหนึ่งนะครับ มือไหม้ครับ ยังเป็นรอยอยู่มือไหม้ สวายตัวนั้นน่าจะมีไม่ต่ำกว่าเจ็ดโลผมคิดว่านะครับ ขนาดตัวนี้ผมมองในน้ำคิดว่า สองสาม โลนะครับ เอาขึ้นมาอย่างตัวขนาดนี้นะครับ สวายตัวนั้นรู้สึกว่าใหญ่มากนะครับ มามาดูกัน กายตัวนี้กี่กิโลนะครับ ห้าโลครับตัวนี้ ห้าโลพอดี ห้ากิโล แต่รู้สึกว่ามันตัวใหญ่นะครับดู ดูความยาวมัน ความยาวพันท้ายปืนแปดสิบเซนนะครับ นี่ครับ ยาวกว่ายาวกว่า ยาวกว่าปืนอีกประมาณสิบเซนนะครับตัวนี้น่าจะเก้าสิบเซนได้นะครับ ความยาวมัน นะครับใครที่สนใจนะครับรุ่นนี้นะครับฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับติดต่อมาได้สองช่องทางนี้นะครับใครที่สนใจปืนรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับทรง เอ็ม โฟร์ นะครับตัวนี้